สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องสุภูสุคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง YouTube โจพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางเนาะค่ะซองละล้านผ่านตลอดของพี่ช่างจรวด แนวทางข้ามโขง เพื่อนบ้านเนาะ ซองละล้านกีบเนาะ เข้าอีกแล้วเนาะ โอ้ย ปีใหม่ไม่ได้เข้าสามงวดติดแล้วเนาะ ซองใหม่แกะ ตั้งแต่แกะยี่สิบเก้าทับหนึ่งก็เข้ายี่สิบเก้าทับสองก็เข้ายี่สิบเก้าทับสามก็เข้าด้วย มาดูล่าสุด ล่าสุดนี่เลขออกเจ็ดสองหกเจ็ดห้าสาม สามตัวเจ็ดห้าสามสองตัวหกเจ็ด ให้มาสามห้าเข้าเป็นตัวกลับ แล้วก็ที่แปลงให้นะคะก็คือ เจ็ดหกเข้าเป็นหกเจ็ด เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะอันนี้ซอง ยี่สิบเก้าทับสามของวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะ แล้วก็ ซองที่ยี่สิบเก้าทับสองเนาะ ก็เข้าที่ศูนย์เก้าเนาะเข้าศูนย์เก้าเป็นตัวแปลงเนาะแปลงจากศูนย์หกเป็นศูนย์เก้าเลขออกสามศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์ห้าเข้าศูนย์เก้าล่างเนาะนี่ค่ะ เริ่มพุทธศักราชใหม่นี่สุดยอดมากเลยเนาะค่ะ ยี่สิบเก้าทับสองก็เข้าที่ศูนย์เก้า เป็นล่างเนาะ แล้วก็ ซองที่ยี่สิบเก้าทับหนึ่งนะคะ เริ่ม เป็นงวดที่สามเนาะยี่สิบเก้าทับหนึ่งพศใหม่ เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเลขออกศูนย์ศูนย์เจ็ดหกห้าสามสามตัวหกห้าสามสองตัวเจ็ดหก เลขตัวเดิม เอ้ยเลขตัวแรกชุดแรก ของยี่สิบเก้าทับหนึ่งก็เจ็ดหกห้าสามนะ แล้วก็สองตัวเจ็ดหก แล้วก็งวดที่ยี่สิบเก้าทับสามก็หกเจ็ดห้าสามนะคะ ห้าสามนี่ก็เป็นตัวเดิม หกเจ็ด เปลี่ยนจากเจ็ดหกเป็นหกเจ็ดแค่นั้นเองเนาะ เลขสี่ตัว เข้าเป็นชุดเดิมนะคะชุดเดิม นี่ค่ะ ให้เข้าที่สามห้าเนาะให้สามห้าเข้าเป็นตัวกลับ ส่วนเจ็ดหกนะเข้าตรงๆนะ ของพี่ช่างจรวด สามงวด ติดติดเลยนะสามงวดติดติด ก็ใครมีโชคมีลาภนะคะพี่ช่างกับพี่ช่างก็ จะช่วยค่าน้ำมันรถ เลขหลวงตาฝั่งลาวนะคะค่าน้ำมัน ค่าเดินทางค่า ผ่านด่านไปฝั่งลาวเป็นเลขหลวงตาฝั่งลาวเนาะค่ะไปเอากับหลวงตา ตามนี้ได้เลยนะคะของคุณธีรธรนะคะ นี่ค่ะ หรือใครจะโทรนะคะใครจะโทรหาพี่ช่างจรวดก็โทรได้เลยนะคะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ห้านะคะอยากพูดคุยนะคะอยากได้แนวได้แนวทางรัฐบาลไทย แนวทางเพื่อนบ้านนะคะแกก็ยินดีต้อนรับนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะพี่ช่างจรวดมากๆเลยนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่อง ทางช่อง YouTube โจพารวยนะคะได้เอามาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับฟังกันสามงวดติดๆแล้วนะคะผ่านตลอดเนาะก็จะมาตามกันต่อนะคะว่า งวดยี่สิบเก้าทับสี่นะคะยี่สิบเก้าทับสี่จะมาอีกไหมจะเข้าตัวไหนเนาะตามกันต่อเนาะอย่าลืมพี่ช่างด้วยเด้อคุณพ่อคุณแม่ ผู้มีความมุ่งมานะเนาะไปเอาตัวเลขมาให้เนาะไปตั้งแต่ตีสองเลยขับรถไปเอาเนาะค่ะไปกลับก็ประมาณสี่ห้าพันเนาะพี่ช่างบอกเนาะค่าซองละล้านล้านกีบก็ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทแล้วก็ค่าน้ำมันก็ประมาณพันห้าร้อยกว่าบาทพันกว่าไปกลับเนาะไปกลับไปตั้งแต่ตีสองแล้วมีความมุ่มานะบากบั่นไปเอามาให้ด้วยโอ้ยพี่ช่างนี่ขยันจริงๆมีวิริยะอุตสาหะนะคะกราบขอบคุณพี่ช่างมากๆนะคะที่อนุญาตให้เอาแนวทางมาพูดบอก เอฟ ซี แฟนช่องเนาะบางคนก็กลัวลืมอู้เลขชุดนี้ไปถึงไหนแล้ว <laughs> บางคนมันชุดเดิมไหมมันชุดไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะพี่ช่างก็อนุญาตแอดก็เลยเอามาพูดเองเลยนะคะอ่ะเป็นงวดที่หกนะคะของปีปีพุทธศักราชใหม่เนาะเป็นงวดที่หกงวดที่หกแต่ว่าซองหนึ่งก็จะใช้ได้หกวันนะคะบางท่านก็เอ๊ะซองนี้มันถึงไหนยังไงอย่างเงี้ยบางคนงงบางคนก็เขียนไว้ก็ได้นะคะลาวเนาะวันพุธนะคะซองละล้านเลขภาคฝั่งลาวเนาะของวันที่สิบสี่นะคะสิบสี่มกราคมขอให้ออกอีกเด้อ ซองที่ยี่สิบเก้าทับสี่แล้วค่ะ เอาขอให้มาอีกเด้อ ขอให้เข้าทุกงวดทุกงวด ขอให้บนล่างอีกเนาะ <laughs> รัฐบาลไทยเนาะใครอยากได้รัฐบาลไทยลองโทรตามมากับพี่ช่างได้เลยเนาะไม่รู้ว่าจะมาหรือยังเนาะ แอดก็ไม่ได้โทร บางทีพี่ช่างแกก็ไม่ว่างเนาะงานเยอะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกก็แปดหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัดสองตัวหลวงปู่เขียนให้มีสองแปดนะคะแล้วก็ มีเจ็ดเก้านะคะ แล้วก็มีแปดหนึ่ง แล้วก็มีแปดเจ็ดอันนี้ตัดหมดเลยนะ คือดึงออกมาให้หมดทุกตัว แล้วก็ห้าสี่หกนะ ศูนย์หก สามห้า ห้าสี่ ห้าหก อันนี้ก็คือว่า มาจากต้นฉบับเลย อ่ะ เหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม ขีดเส้นที่แปดหนึ่งนะคะมีสองแปดกับเจ็ดเก้านะคะที่หลวงตาเขียนให้ แล้วก็ชุดที่สองก็มีห้าสี่หกแล้วก็ ศูนย์หกแล้วก็สามห้านะคะ อันล่างนี่คือแอดเอามาแปลงให้นะคะมาแปลง แปลงเหมือนเดิม คือแปลงก็คือจากเก้าเป็นหกนะคะจากหกเป็นเก้านะคะตัวไหนที่ติดหก ก็แปลง หกเป็นเก้าเก้าเป็นหกไม่มีอะไรมาก กลัวลืมนะคะอ่ะแปลงจากห้าสี่หกนะคะเป็นห้าสี่เก้านะคะ แล้วก็มี ห้าเก้านะคะ มีห้าเก้าแล้วก็มี เจ็ดหกนะคะ แล้วก็มีสี่เก้า แล้วก็มีศูนย์เก้านะคะ สองล้านผ่านตลอดสามงวดติดติดบนล่างสองงวด สุดยอดมากๆเลยนะ คนไปเอามาก็ดีใจนะพี่ช่างก็ดีใจที่เลขเข้านะคะเนาะ สีมีโชคกันอ่ะ มาดูนะคะ แปดหนึ่งเจ็ดนี่จากลายมือหลวงตาฝั่งลาวแล้วค่ะคือแปดหนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดเก้าอันนี้อันนี้คือของหลวงตาที่เขียนให้มาส่วนที่แยกออกมาให้มีแปดหนึ่งเนาะมาจากตรงนี้แล้วก็แปดเจ็ดคือแปดเจ็ดนะคะ ห้าสี่หกนะคะ สุดตัวล่างห้าสี่หกก็คือ ตัวห้าสี่หกศูนย์หกสามห้าอันนี้คือหลวงตาเขียนให้นะคะ แปลงให้ก็มีห้าสี่นะคะแล้วก็ห้าหกเนาะ ที่ที่มาแยกไม่ใช่แปลงนะพูดผิดที่มาแยกออก จากตรงนี้ ส่วนที่แปลงมีห้าสี่หกเอ้ยห้าสี่เก้าเนอะจากห้าสี่หกเป็นห้าสี่เก้าก็มีห้าเก้าเจ็ดหกสี่เก้า แล้วก็ศูนย์เก้าซึ่งในขณะเจ็ดหกนี้ไปสองรอบแล้วนะคะ เจ็ดหกเข้าสองรอบแล้วศูนย์เก้านี่ก็ไปหนึ่งรอบนะคะ โอ้ <laughs> เข้าดีคักเนาะเข้าตัวเดิมๆเข้าเดิมๆเดิมๆนะคะถ้าไม่แปลงนี่เสียดายแย่เลยนะถ้าไม่แปลงเนาะ แปลงออกมาแล้วก็ได้ได้เลขเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองได้สิบสองตัว ถ้าเข้าเป็นบนเป็นล่างก็โอ้ย ถือว่าโอเคเนาะกันเนาะ คิดบ้างกันแล้วกันเนาะ สามห้ากับเจ็ดหกนี่เข้าสองรอบนะนี่เห็นไหม สามห้ากับเจ็ดหกนี่ เข้าสองรอบ แล้วก็ศูนย์เก้าเข้าตัวแปลงนะ แล้วก็ สามห้าเจ็ดหกอีกแล้วงวดนี้ <laughs> อย่าบอกเด้องวดหน้านี่ศูนย์หกอีกเนาะหรือจะเป็นหาซีเนาะ อยู่ในชุดนี้ขอให้มาอีกเด้อ ปังๆเนาะพี่ช่างดีใจพี่ช่างด้วยเนาะที่เอามาให้เนาะ เก่าใหม่ดูใส่กันได้นะคะ เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างแปลงให้ก็ชุดเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าย่านลืมเนาะค่ะย่านลืมก็ โอ้ บางคนก็บอกว่า โอ้ยขอบคุณหลายๆเลยที่แปลง <laughs> ด้วยใดทั้งบนทั้งล่างโชคดีไปเนาะค่ะ สองงวดติดเลขอ่ะเลขเพื่อนบ้านนี่เนาะค่ะ ออกแล้วก็ออกได้อีกออกแล้วก็ออกตัวเดิมออกแล้วก็ออกซ้ำๆอยู่นั่นแหละเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ตามนี้ ใครมีโชคมีลาภมันอย่าลืมพี่สั่งน้ำแน่เนาะจากคุณพ่อคุณแม่เนาะ สงสารพี่สั่งผู้ไปเอามาให้ก็ใจดีมากๆเนาะ วิริยะอุตสาหะโซ่ให้ละเด้อค่ะ เลขเบอร์พี่ช่างก็ได้ หรือเบิ่งบ่ทันจังใดก็โทรมากับแอดก็ได้นะคะ ใครอยากทำอ่ารวมค่าน้ำมันรถหรือค่าเดินทางของพี่ช่างก็โทรมากับแอดก็ได้บัญชีเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ช่างมากๆนะคะอีกรอบนึงเนาะ ที่ให้แนวทางคุณพ่อคุณแม่ ได้มีโชคมีลาภค่าน้ำพริกปลาทูตอนเย็นตอนค่ำอาหารเย็นกัน ขอให้บุญหนุนนำหนุนทรงเด้อพี่ช่างเด้อ ขอให้ร่ำให้รวยขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงเนาะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดผู้ใดกดให้ขอให้แตกสามตัวสองตัวอีกเนาะค่ะงวดนี้ข้ามโขงไปลาวมื้ออื่นพรุ่งนี้เนาะค่ะ รอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีตรงเป๊ะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ